วันนี้จะพานั่งรถบัสจากเมืองคานส์ไปเมืองโพรวองซ์กันค่ะ จองจากไทยไปล่วงหน้าด้วยแอปนี้เลยค่ะ และรีวิวการขึ้นรถเมล์ไปด้วยเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช็คเอาท์ Airbnb ที่เมืองคานส์เลยนะคะ เจ้าของคือใจดีมาก จริงๆต้องเช็คเอาท์สิบเอ็ดโมง นี่เขาให้เช็คเอาท์ตั้งบ่ายสามเนี่ย น่ารักมาก บอกเขาว่าอยากเดินเล่นชมเมืองแล้วก็เดินตลาดเช้าเลยขอเช็คเอาท์ late หน่อยเขาก็เลยบอกตามสบายเลยครับ คุณเจ้าของหล่อและยังใจดีนะคะ รอบหน้าต้องมาพักอีกแน่นอน แล้วเมืองคานก็คือเขาเยอะมากจ้ะ ขนของช่ำไถมาจาก Airbnb ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ร้อนมาก Google Map ค่อนข้างโอเคนะคะ ตรงเวลามากเลย บอกรถเมล์จะมากี่โมงก็คือมาตรงเลย สายสีอะไรเบอร์อะไรก็คือแบบดูไม่ยากเลยค่ะ
ต้องนั่ง
รถเมล์จากในเมืองประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อไปต่ออู่รถ ส่วนตัวเป็นคนชอบนั่งรถเมล์ที่ฝรั่งเศสมาก และเดี๋ยวนี้รถเมล์ส่วนใหญ่ก็คือสะดวกสบายรับบัตรเครดิตด้วยก็คือตืดได้เลย เรานั่งไปสุดสายเลยค่ะ พอลงรถเมล์ก็เกือบร้องไห้แล้วตอนแรกเพราะว่าไม่เจอคนเลย และไม่เจอท่ารถด้วยแป๊บนึงเจอผู้หญิงสองคนนั่งอยู่ก็เลยถามทางเขา
เดินไปอีก
เราจองด้วยแอป MOIO นะคะรถบัสของ
เป็น
Flix นะคะเขาจะมีหลายบริษัทนะคะปุ๊บเขาจะส่ง
บัส จอง
คิว อาร์ code ให้ในแอปเลยค่ะค่อนข้างสบายค่ะ
ในรถก็
ปรับเบาะเอนได้ห้องน้ำ
มีห้อง